สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาร้านขนมเปี๊ยะอร่อยซอยแปดสาขาสิงห์บุรีนะครับ ที่นี่ก็จะมีโรงงานแล้วก็เปิดขายอยู่หน้าร้านด้วย ชื่อขนมเปี๊ยะอร่อยซอยแปด ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะแบบก้อนใหญ่เลยประมาณหกนิ้ว น้ำหนักก็ประมาณแปดร้อยกรัมได้ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ไส้ไส้เยอะไข่ห้าลูก ของเขาก็จะมีทั้งหมดเจ็ดไส้ให้เลือก นี่นี่หน้าร้านเขาก็จะมีไส้ให้ชิมด้วย นี่ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่มาก นี่ ลูกใหญ่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก กล่องสวยงาม นี่แพ็กเกจอย่างดี นี่เปิดมาข้างในก็คือสวยงาม ก้อนใหญ่ นี่มีไส้ให้ดูตรงนี้อ่ามา อันนี้เราก็จะมารีวิว ตัวขนมเปี๊ยะไส้ถั่วฟักไข่ให้ดู ผ่าออกมาแล้ว นี่เห็นไหม เห็นไข่ไหม ไข่เขาจะมีห้าใบ นี่เห็นฟักไหม เห็นถั่วไหม นี่ถั่ว อร่อยมาก ไข่ห้าใบแบบแน่นๆ แป้งก็นิ่มหอม ฟักก็อร่อย ถั่วก็แบบเนียนๆ ไม่กระด้าง ไม่กระด้าง ไปแล้วขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย